ครับผมสำหรับการเข้าขอบยางตู้เย็นครับ นะครับ
ตอนสุดท้าย
อันนี้ขอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็หมุนเข้าน็อตเข้าทุกตัวทุกตัว นะ
แล้วก็อย่างนี้
หลังจากหมุนน็อตเข้าเสร็จก็ อย่าเพิ่งหมุนสุดใช่ไหมมิ้น
ไม่อย่าเพิ่งหมุนสุด
อย่าเพิ่งหมุนสุดหมุนเข้านิดนึง
ไม่เอายางใส่ก่อนแล้วหมุนสุดเลย
เอายางให้ก่อนแล้วหมุนสุดเลยครับ ก็ระวังที่มุมนิดนึงนะครับ พอหมุนสุด หมุนสุดก็ต้องคลายครับนิดนึงครับเพราะว่าอันนี้มันเข้าไปก่อน
เข้ามุม
วันนี้พ่อรวยวันเดือนดาว
ที่หมุน
เข้ามุม เอาออกไปให้แม่เอาไป เอาไปเอาไป
แตกอีกหนึ่ง
ไม่เป็นไรแก้วมันไม่ดี
ครับแล้วก็บิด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  บิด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  บิดเข้าบิดเข้าบิดเข้าครับ
แก้วมันไม่ดีเองลูกแก้วมัน
พอบิดเข้าเสร็จก็เรียบครับ ครับผม มาดูด้วย โอเคครับเรียบ ครับ นี่ครับจบ ครับ อันนี้ข้อนิดนึงครับ
โอเคเสร็จแล้ว
ครับผมเสร็จแล้วนะครับ ครับผม โอเคครับสวยงาม ครับผม